เข็มขัดไม่แน่น แล้วไฟมันจะออก มันจะลุกลามมันจะดังฟู่ฟู่ฟู่ถ้าเราเห็นปุ๊บ ให้อยู่เหนือลมนะครับ เดินเข้ามาข้างหลัง แล้วทำตัวให้ต่ำนะครับ แล้วมือ ปิดวาล์วให้สนิทนะครับ แล้วก็ไฟมันก็จะดับ
ยัง หาต่อหา ครับ
ถ้าเราเห็นแบบนี้ครับไม่ต้องกลัวดูที่ทางลมปุ๊บ ทำตัวให้ต่ำนะครับ ดับไฟ คือปิดอย่างเดียวเสียงมันจะน่ากลัวครับแต่มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ไอ้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเราไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วมันจะเกิดความเสียหายทั้งบ้านเรือนและทรัพย์สินของเรา ไม่เหลืออะไรเลยได้นะครับ มีสี่กลุ่มใช่ไหมอาจารย์
ครับครับครับ ผ่านไปแล้วสามได้ไหมครับ
ครับ
ครับ
3หรือ2 3เอา3
ครับกรณีครับขออนุญาตนะครับลืมแนะนำตัวผมมาโนดน้อยนานะครับ เป็นเจ้าที่ดับเพลิงอยู่เทศบาลตำบลท่าปานะครับ ก็คงจะหนูๆ น้องๆลูกๆนะครับก็คงจะรู้จักผม นะครับเคยเห็นอยู่นะครับมาล้างโรงเรียนมาอะไรเนี่ยครับก็มาเจอกันบ่อยเนาะ มีปัญหาอะไรนะครับไม่เข้าใจเข้าไปหาได้นะครับพี่สองคนนี้นะครับหรือลุง หรือเจ้าพ่อได้หมดนะครับ เข้าไปหาได้ที่เทศบาลนะครับอยากจะรู้นะครับเพราะว่าทาง ของเราเนี่ยครับเจ้าหน้าที่แล้วก็ได้ไปอบรมได้ผ่านการอบรมมานะครับช่วงเวลาไปอบรมนี่ก็ เป็นเดือนนะครับเหลือเดือนครึ่ง7 วันนะครับ5 วันมีหมดครับ มีหลายหลักสูตรที่เราได้ผ่านมานะครับ เราเลยได้ กล้าเล่นนะครับกล้าเล่นกล้าทำให้ดูว่าหมายความว่าประโยชน์ของมัน ทำอะไรได้บ้างแล้วโทษของมันนะครับมีอะไรได้บ้างนะครับก็ศึกษาเอาแต่ที่ให้ดูวันนี้ ให้ดู คุณประโยชน์นะครับของไฟที่เราได้ใช้กันทุกวันนี้เพราะมีทุกครัวเรือน โทษเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับโทษภัยนะครับก็อย่าไปทำนะครับ นี่กรณีนะครับเช่นนี้ มีสาย ต่อออกจากหัวเตานะครับทุกบ้านนะครับ รับไปเลยครับรับไปเลย นะครับ นี่หมายถึงว่าหลุดนะครับหลุดจากหัวเตาแก๊สนะครับ นะครับหลุดจากหัวเตาแก๊สนะครับ ทำยังไงครับ ถ้ามันอยู่ใกล้เราไม่กล้าเราก็เข้ามาปิดวาล์วเสีย มาข้างหลังนะครับ อย่างเช่นนี้ครับ อย่างนี้นะครับเราก็เข้ามามันหล่นอยู่นี่อยู่ต้องรีบมาไวครับ นี่ปุ๊บเราจะมีอาจจะโดนไหม้ที่ว่าในฝาบ้านอะไรนะครับจะมีอยู่นะครับ กรณีที่สองนะครับ มันหล่นอยู่เราจับ วางอย่างนี้เราเข้ามาจับ สะบัดอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดวาล์ว ได้เหมือนกัน แค่สะบัดนะครับ ตัวอย่างที่สาม มันอย่างนี้ครับมันหลุดวาล์วอย่างนี้ เราก็จับแล้วก็ข้างหลังนะครับจับขึ้นมา เราไม่สะบัด นะครับมือเราเนี่ย ปิดอย่างนี้ครับ
แต่กรณีนี้คือห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องผ่านการฝึกนะครับ
ครับต้องผ่านกัน นะครับแล้วก็ปิดวาล์ว อันนี้หลุดไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คือหลุดตรงนี้ หลุดอย่างนี้นะครับ ไฟอยู่นี้นะครับ ให้เข้ามานะครับไปเข้าด้านหลังนะครับเข้าด้านหลังเข้า มาย่อนะครับย่อเรากลัวว่าพักกับมันลุกนี้นานนะครับให้ใช้มือหลังมือนะครับแหนกดูก่อนว่าร้อนไหมนะครับร้อนไหม ถ้าไม่ร้อนเราเอื้อมไปครับปิดวาล์ว อย่างเร็วแล้วก็แค่นี้ครับ ก็จะไม่เป็นไรนะครับ
จะลองไหม
แล้วอย่างนี้ครับ ตกใจครับตกใจเสียงไฟก็ไหม้ มา วาล์วก็ไม่ได้คว้านะครับแต่เราเอื้อมนี้ได้นะครับ เนี่ยมือปิดรูแล้วก็ปิดวาล์วนะครับ ปิดวาล์วอย่างนี้นะครับ แต่ดูก่อนนะครับเอามือแหนดูก่อนนะครับไม่ใช่ว่าจับปุ๊บจะติดมือเลยนะฮะความร้อนมันจะอยู่ทางข้างในเหล็กเนี่ยนะครับ ต่อไปถ้ามันหลุดอย่างนี้ ไฟไหม้อย่างนี้อยู่ครับเราวิ่งมาเลยไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยหน่อย ไม่ได้นะครับอย่างนี้ไม่ได้นะ
ครับแจ้ง วิทยากรทุกฐานนะครับเหลือเวลา5 นาทีนะครับ
อย่างนึงครับอย่างนี้อย่าทำนะครับและอีกอย่างอย่าทำนะครับ วิ่งมาครับตกใจไฟไหม้ไฟไหม้คว้าได้ไปเลยครับไปเลยวิ่งเลย
เอา ขอตัวแทน เอาชายสองคนหญิงสองคนครับ ฝีมือมือเปล่า